สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็เอาพัสดุมาให้ดูอีกแล้วนะผมนะมาดูกันว่าครั้งนี้เป็นอะไรนะผมนะนี่นะ กล่องค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะผมเอาที่อยู่ออกเฉยๆนะผมเป็นส่วนตัวนะเนี่ย ที่อยู่ออกเฉยๆแต่ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะผมอะไรยังอยู่ที่เดิมหมดเลยนะผมนะ เดี๋ยวมาดูกันของข้างในนะผม ยังไม่ได้แกะเลยเต็มกล้องเลย <laughs> เต็มกล้องเลยนะผมขออภัยครับคายนะผม มาดูกันคืออะไรนะ มีรูด้วยผมนะ <laughs> มีรูด้วยคืออะไรบ้างนะครับ อ๋อตัดตรงนี้กันผมนี่เขียงนี่ผมมา นี่นะนี่นะเดี๋ยวให้ดูเห็นชัดนะผมนี่นะ ตัดไปเลยผม ปึ๊บปึ๊บตัดอันนี้ละแล้วก็อีกด้านหนึ่งผม อันหนึ่งมาดูคืออะไรนะ เจาะรูมันต้องมีของมีชีวิตแล้วนะผมนะ <laughs> ตีก่อนเลยนะผมนะ ไปก็มาดูตัดนี่ผมนะ ตัด ปึ๊บ ตัดกลางนะผม วันนี้ผมมองกล้องด้วยมองของจริงด้วยขออภัยด้วยผม คือของเนี่ยถึงไวมากนะผมนะ เขาส่งเมื่อวานนี้เขาส่งเมื่อวานตอนเย็นนะผมนะ ตอนเช้ามาช่วงประมาณ 11 โมงนี่ 11 โมงนะผมนะก็ได้เลยนะผมนะคือไวมากนะ ของเนี่ยส่งไวมากนะโหถ้าเมื่อกี้ผม ลงพื้นไปแล้วกล่องมันใหญ่นะผม มาเปิดการตัดน้ำตาลคืออะไรนะผม คืออะไรวะ อะไรครับผม จื๊บโอ้โหคืออะไรครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะ <laughs> นี่นะ คืออะไรมาดูกระปุกแรกกันนะมันคือด้วงกว่างเลยเฉลยนะผมนะด้วงกว่างนะคือเฉลยนะเฉลยนะ แต่มันต้องแบบพูดว่าเฉลยก่อนนะผมนะแล้วค่อยพูดว่าด้วงกว่างนะผมนะพูดผิดนะผมเบลอนะผมเพิ่งตื่นนะผมนะเพิ่งตื่นนะมาดูอันแรกกันนี่ เป็นด้วงกว่างชนนะผมนะนี่เอามาให้ดูตัวแรกนะนี่ มาลองแกะดูกันนะแถมกระปุกให้ด้วยโคตรเจ๋งนะผม นี่ นี่เทปออกนะ ผมตื่นเต้นมากเลยนะคือผมตั้งตารอมากเลยนะ ตั้งตารอมากเลย นะ นี่ตัวแรกครับผม นี่ตัวแรกครับผมนี่ ตัวแรกของเรานะ เป็นด้วงกว่างชนเป็นด้วงกว่างเพาะนะผมนะ ปกติเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเนี่ยทุกปีเนี่ยผมจะหาด้วงกว่างตลอดนะเมื่อ4 เดือนก่อนผมก็หานะผมไม่จะไม่ผิดนะผมไปหาตามไม่ได้หาตามหาตามเมื่อคืนเนี่ยคือก็เที่ยวตอนคืนตามปกตินะแต่ไปเจอพอดีก็ตามหาทุกคืนทุกคืนเลยก็ได้มาหลายตัวมากครับผม แต่ว่าเขาไม่ยาวแบบนี้นะ อันนี้เป็นกว่างเพาะนะก็คือแบบเขายาวมากครับผมนะเดี๋ยวดูเองเลยนะนี่ออกมาแล้วติดไอ้นี่นะผม อ๋อเขานั่นหมุดอันนี้ไว้นะผมว่าดึงอ้อยไม่ออกอะ เขานั่นหมุดอันนี้ไว้นะผม อันตัวแรกผ่านไปก่อนแล้วกันนะ ค่อยดูทีตัวนะผม อันนี้ไม่ต้องรีบนะ วิดีโอนี้ผมไม่ต้องรีบนะ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะ ก็ค่อยรีวิวไปนะ เอามาให้ดูแบบช้าๆไปเลยนะผมนะ ดูชิวๆไป ต่อไปมาตัวที่สอง ผมจะหยิบให้ดูตัวๆเลยนะ ก็มันชอบโดนกล้อง ขออภัยเรื่องนี้นะ ตื่นเต้นนะ แต่แบบเพิ่งตื่นด้วยนะ ตื่นเต้นบวกเพิ่งตื่นด้วยนะผม กำลังเบลอนะผมนะ กำลังอึนเลยนะ ไม่ธรรมดานะ กำลังอึนเลยนะ นี่ ดูที่สองนะผม มาแกะดูกัน อึ๊บ เขาแถมกล่องมาให้ผมดีใจมากเลย เออ ดีนะ เขาลงทุนมากเลยนะ แล้วของส่งถึงไวมากนะ ของส่งถึงไวมากนะ เป็นรอบ ผมซื้อแมงกว่างอะ กว่างชนเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย เอ้ย ครั้งแรกเนี่ย ครั้งสุดท้ายเนี่ย เมื่ออยู่ประมาณตอน ป.2 ได้นะผมนะ น่าจะประมาณ ป.2 ได้นะ แล้วผมก็ไม่เคยซื้อกว่างชนอีกเลยนะ นะผม อุ้ย ตัวนี้ใหญ่มากครับผม ท่านผู้ชม โอ้โห คือใหญ่มากนะ ใหญ่ใหญ่เลยแหละ โอ้โห อึ้งเลย ตัวนี้โคตรเบ้อเริ่มเลยนะผม โอ้โห ไซส์เบอร์เอฟครับผมนะ ผมไม่เคยจับแมงกว่างใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า <laughs> โอ้โห ไซส์ โอ้โห ไซส์ใหญ่มากอะครับผม ใหญ่จริงนะตัวนี้นะ โอ้ ใหญ่มากอะนะ เออ นะ ใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่จริง ใหญ่จริงนะ ของแท้นะผมอะ <laughs> ตัวนี้นะ ผ่านไปแล้วผม ตัวนี้ใหญ่มากผม ใหญ่ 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 ใหญ่จริง ใหญ่จริงนะ ต่อไปมาดูตัวไปกันผม คือแบบหน้าตาหล่อมากนะ ซื้อช่วงสมัยเด็กๆนะ ผมดูตัวไปตัวที่สามนะผม ผมได้มาทั้งหมดหกตัวนะ ได้มาราคาไม่แพงสำหรับกว่างเพาะนะ ผมดูตัวไปนะ ตัวนี้ตัวธรรมดานะผม ตัวเขายาวนะ แต่ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้แล้วคนละไซส์เลยผม รู้สึกมันอบอบอบนะผมนะ อากาศ นี่เขาก็ยาวนะผมนะ เขายาวแต่ไม่เท่าตัวเมื่อกี้นะ นี่ ตัวเมื่อกี้ใหญ่มากครับผม เบลอขออภัยด้วย กล้องไม่โฟกัสเลยนะผมนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เปิดอันนี้ให้ก่อนนะ อากาศร้อนนะ มันรู้สึกมันอบๆด้วย อากาศร้อนทำให้ด้วงกว่างตายได้นะผมนะ แค่ร้อนไม่มากก็ไปได้ทันทีนะผมนะ ต้องระวังนะผม เปิดไปนะ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่อีกแล้วนะผมนะ นี่ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่อีกแล้วนะ ไซส์เบ้อเอิบอีกแล้วนะ <laughs> โอ้โห ใหญ่จริงนะ มา นี่ครับผม ไซส์เบอร์เอฟอีกแล้วนะผม ไซส์เบอร์เอฟอีกแล้ว ออกมา ออกมาได้วะ โอ้ย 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 นี่ครับผม ถือว่าใหญ่นะ ตัวใหญ่แต่เขาแบบ มันดูแปลกๆนะ <laughs> แต่ก็เอาเหอะผมมา ต่อไปมาดูตัวต่อไปครับผม เดี๋ยว เหลืออีกสองตัวสุดท้ายนะมานี่ตัวนี้ก็ใหญ่อีกแล้วนะผมโอ้โหมีแต่ใหญ่ๆนะผมนะเล็กไม่กี่ตัวเองนะ มีแต่ใหญ่ๆนะ เล็กมีประมาณ2ตัวได้มั้งผมนะ ตามไปนะ ตัวนี้ก็ใหญ่อีกแล้วนะโอ้โหแต่เขาตัวนี้ผมชอบตัวนี้มากผมนะ เขาตัวนี้คือแบบสุดยอดนะ นี่ นี่ผม โอ้โหใหญ่จริงนะกว่างเพาะ ผมเคยจับกว่างเพาะครั้งแรกนะผมในชีวิตนี้ นี่ คือแบบเขาใหญ่จริงนะ คือบะเอฟเลยนะผมนะ เป็นกว่างเพิ่งขึ้นด้วยมั้งนะผมนะ อยู่กับเราไปได้นานเลยนะผมตอนนี้ ปกติหากว่างป่ามันก็จะอยู่ได้ประมาณ เต็มที่ผมก็จะเดือนนึงแล้วมั้งนะผมนะจับกว่างป่าปกติอ่ะ คือหาทุกปีก็เต็มที่ก็นั่นสูงสุดก็น่าจะเหมือนเดือนนึงนะสำหรับผมนะ ผมชอบจับช่วงท้ายๆปีนะผมนะช่วงท้ายๆนะผม เลยอายุไม่ยืนนี่ตัวสุดท้ายนะผมนะ ตัวสุดท้ายก็ใหญ่นะผมนะใหญ่อีกแล้วนะ แต่ขาวล่างนี่เป๋มาเลยนะผมนะ มีตำหนินะผมข่าวล่างเป๋ได้มาถูกด้วยแหละ เป๋ไม่เห็นได้ชัดเลยนะ <laughs> เป๋ไม่เห็นได้ชัดเลยผม โอ้ยเขาไม่ยอมปล่อยเลยผม นี่ โอ้โห เป๋ได้เห็นได้ชัดนะ เป๋นะ แต่ไม่เป็นไรนะผมนะความสวยของเขามัน ทำให้ผมไม่เป็นไรนะผม ความใหญ่ของเขา นี่นะ เอาหกตัวนี้นะแม่ ใหญ่จริงนะผมนะ ที่ผมยอมซื้อกว่างเพาะเนี่ยเพราะว่ามาย้อนความมาหน่อยสักหน่อยนึงดีกว่านะผมนะ อาจจะพูดแล้วจะขัดเบอร์นะผมนะตื่นนะ ก็ ปกติผม มีเพื่อนคนหนึ่งนะสมัยเด็กๆช่วงประมาณป.1 ป.2 นะผมนะจำไม่ได้แล้วแหละจำได้คร่าวๆมันป.1 ป.2 แล้ว นะ ก็คือว่า มีกวางใหญ่ประมาณนี้นะผมมาไซส์เขาแบบงงๆแบบ งงๆเขาทรงประมาณเนี้ยนะผมนะ ได้มาบอกจะให้ผมนะผมพอเย็นมาบอกพอตอนเช้ามาไอ้กลับบ้านไปตอนเช้าบอกเดี๋ยวจะให้ผมนะผมพอมาบินหนีนะผมนะบินหนีแล้วนี่งานงอกเลยนะผมนะ บินหนีเลยนะ ก็คือผมเสียดายมากผมจับไปแค่ครั้งเดียวนะมันเป็นความตึงตาตึงใจนะผมนะ เห็นครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นเป็นกวางเขาแบบนี้ครั้งแรกนะ ยาวๆเรียวๆเขาข้างบนใหญ่ๆนะเขาล่างเล็กๆเนี่ยแบบใหญ่โง้งอ่ะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ แล้วก็ไม่เคยได้เห็นอีกเลยนะจับไปหน่อยเดียวนะผมนะเราจะให้ผมนะผม หลบบินหนีนะผมนะก็เลยอดมาจากนั้นมานะผมก็เลยตามหากว่างทรงแบบนี้นะผมนะ มาตลอดนะผมนะ มาตลอดหลายปีมากตั้งแต่อยู่ป.1 อ่ะก็คิดดูเอานะผมตามหาทุกปีทุกปีนะผมนะว่างไม่ได้ว่างหน้าไม่กว่างไม่ได้ผมหาตลอดนะผม ก็คือแบบ มันก็ไม่มีใหญ่ขนาดนี้นะผมนะ ไม่มีแบบทรงแบบที่ผมเคยเห็นสมัยเด็กนะไม่มีอ่ะนะผมไม่มีนะ ภายนาฬิกาปลุกนะผม ไม่มีเลยนะ ก็พอไปเห็น เขาขายนี่ก็เลยแบบไปเสนอราคามานะผมนะเนี่ย ทรงแบบสมัยเด็กนะผมนะ ก็เลยเสนอราคามานะ เสนอราคามานะก็ได้มานะผมนะ ทั้งหมดนี้ประมาณ500นะผมนะทั้งหมดนี้ประมาณ500นะ ก็คุ้มแหละนะผมนะนี่ใหญ่ๆไซส์เป้งๆนะ
งั้นผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม